สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ น้ำดื่มแกรน เอ เอส เอ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนสร้างและมอบถนนให้กับคนอำเภอสองเมืองแป้เนอ <laughs> จะบอกฮือ
เราอยู่ไหนเนี่ย
เมืองสองแป้
จะตามหานางให้สุดหนทางคนเดิน แม่ไม่มีเงิน
มายะอะไรกัน
มามอบถนนให้พี่น้องประชาชน
เนื่องจากชาวบ้านหมู่หกของบ้านดอนแก้วหมู่สิบสามบ้านห้วยขอนและหมู่เจ็ดหมู่สิบเจ็ดของบ้านห้วยไม้ตำบลห้วยไม้อำเภอสองจังหวัดแพร่ขาดสาธารณูปโภคด้านถนนกรมชลประทานโดยสำนักเครื่องจักรกลจึงได้เข้าไปดำเนินการก่อสร้างให้เป็นถนนบนคันคลองระยะทางประมาณหกกิโลเมตร
ไม่พ้นฝีมือผมส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่สอง
ส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่สอง เราอยู่อำเภอสองพี่น้องก็รู้กัน เสร็จแล้วก็มีของขวัญถนนชั้นดีมอบให้พี่น้องเอ๋ย
ชาวบ้านใช้สัญจรขนผลผลิตการเกษตรไปไร่ไปนาไปสวน
ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมมีความไม่แน่นอนช่วงฤดูแล้งเนี่ยคาดเดาไม่ได้ฤดูแล้งเนี่ยจะเหลือบางทีไหลไม่ถึงหนึ่งลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพี่น้องเกษตรกรทั้งสองฝั่งขาดแคลนน้ำการเกษตรอุปโภคบริโภคกรมชลประทานได้หาแนวทางพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำยม
ซึ่งเป็นความต้องการของชาวบ้านประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ครัวเรือน
เป็นไงบ้าง
พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็คงจะต้องได้ใช้ประโยชน์ได้ใช้ประโยชน์อย่างดียิ่งด้วยนะครับก็หวังว่าท่านจะดูแลพวกเราอย่างนี้ต่อไปนะครับท่านครับ
ปัญหาหลัก
ปัญหาเรื่องน้ำเป็นปัญหาที่ใหญ่มากโดยเฉพาะน้ำกินชลประทานมาแก้ไขให้ตลอดครั้งนี้มาทำถนนให้ชาวบ้านได้เดินทางไปทำการเกษตรออกกำลังสะดวกสบาย
ถือเป็นของขวัญชิ้นหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทำถนนให้พี่น้องประชาชนพื้นที่แห่งนี้ประชาชนก็ได้ใช้ประโยชน์ออกกำลังกายตอนเช้าไปทำการเกษตรถนนเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับพี่น้องศูนย์บริหารเครื่องกลที่สองเนี่ยจะขุดลอกบ่อยืมดินเพื่อเตรียมรับน้ำจากอ่างข้างบนไว้ใช้ในฤดูแล้ง
สรุปพวกเราโอเคไหม
เย็ดเย็ดเย็ด
สำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานช่วยพี่น้องได้ทั้งเรื่องภัยแล้งภัยท่วมขนาดถนนก็ทำเป็นทำให้เห็นกันอยู่จะอี้จะอี้ครับ
แม่นกอ
แม่นแล้ว
ประเทศไทยร่วมเชื้อชาติไทยให้สิวิไลมาแต่ครั้งโบราณแผ่นดินคล้ายกับรูปควานเพื่อให้ลูกหลานอยู่กินหลับนอน ปู่ย่าตายายนี้นะท่านต่อสู้มาแต่ครั้งเก่าก่อนอยากให้เมืองไทยแสนดี
อยากให้คนไทยแสนดี
ทุกคนต้องมีระเบียบวินัย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอบอกกับทุกคนว่าทุกร้อนอยู่ที่ใดขอให้พี่น้องแจ้งมาสำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานยินดีถ้าช่วยได้อำเภอสองเมืองแป้เนอ <laughs> จะบอกฮือ
ให้อภัยเมืองไทยเรามีเสรีเชื่อเถิดน้องพี่อย่าทำวุ่นวายอยู่เหนืออีสาน